สวัสดีครับนักเรียนเรามาพบกันเยอะนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง country วันนี้อยู่กับครูแชมป์และ
ครูต้นครับ
วันนี้นะครับ country เนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ให้ทายนะครับ ให้เดานะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร เรามาดูภาพต่อไปนะครับเผื่อนักเรียนคิดออก ภาพอะไรเอ่ยภาพนี้นักเรียนคิดออกไหมครับว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพนี้คือแผนที่โลกนั่นเอง วันนี้เราจะเรียนเรื่อง country ก็คือเกี่ยวกับอะไรครูต้น
เกี่ยวกับประเทศนะครับ ประเทศต่างๆบนโลกนี้ครับ
ถูกต้องนะครับ ประเทศวันนี้เราจะยกมาด้วยกัน 6 ประเทศนะครับ บนโลกของเรา มีอะไรบ้างไปชมกันต่อไป Look at the flags นะครับ ดูธงแต่ละประเทศนะครับ มีด้วยกัน 6 ประเทศ ประเทศที่ 1 อันนี้เรารู้ดีกันนะครูต้น
ใช่ครับ
ประเทศนี้คือประเทศอะไรครับครูต้นครับ
ประเทศนี้คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ แต่ภาษาอังกฤษนั้นออกเสียงว่า Thailand Thailand
โอเคครับ ต่อมา ประเทศสีแดงๆธงแดงๆมีดาวเนี่ย อยู่ใกล้บ้านเรามากเลยครับ ประเทศนี้คือประเทศอะไรครับครูต้น
ประเทศจีนนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษคือ
ประเทศจีน
China
อีกรอบหนึ่งนะครับ
China
ต่อมา ประเทศที่3นะครับ นี่ก็ใกล้บ้านเราอีกแล้ว มีธงสีขาว ตรงกลางเป็นสีแดง คุ้นๆนะเนี่ย ประเทศอะไรเนี่ยครูต้น
ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
ประเทศญี่ปุ่น
Japan Japan
โอเคครับ มาดูต่อมา ประเทศนี้ เป็นประเทศที่ใหญ่ แล้วก็มีประชากร มากนะครับ อันดับต้นๆของโลกเลย ก็คือประเทศอินเดียนั่นเอง ภาษาอังกฤษออกเสียงยังไงครับครูต้นครับ
India India
อินเดียนะครับ ต่อมาประเทศนี้ จะมีด้วยกัน หลายที่มากที่เราเห็น และเราก็เรียนภาษาของเขาด้วย ประเทศนี้คือประเทศอะไรครับครูต้น
United Kingdom United Kingdom
United Kingdom นะครับ หรือที่เราเรียกกันคุ้นปากเลยว่าอังกฤษนั่นเองนะครับ และสุดท้ายประเทศนี้นะครับ เป็นที่เลื่องชื่อเกี่ยวกับกระทิงเลย กีฬาที่เกี่ยวกับกระทิง คือประเทศอะไรครับครูต้น
Spain Spain
ประเทศสเปนนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนลองออกเสียงสิครับ ประเทศแรกเลย ออกเสียงตามครูนะครับ Thailand Thailand ต่อมา ประเทศจีน เราออกเสียงพร้อมกันนะครับ China China ต่อมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ นักเรียนออกเสียงพร้อมครูนะครับ Japan Japan ต่อมา ประเทศอินเดีย อินเดียนะครับ นักเรียนออกเสียงตามคุณนะครับ อินเดีย อินเดีย และประเทศต่อมา คือประเทศอังกฤษนะครับ นักเรียนออกเสียงตามคุณนะครับ United Kingdom United Kingdom และสุดท้ายประเทศสเปนครับ ออกเสียงพร้อมคุณนะครับ Spain Spain เมื่อออกเสียงแล้วเราก็มาดูเรื่องต่อไปนะครับ Introduce หรือการแนะนำตัวนะครับ เวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราต้องแนะนำตัวด้วยครับครูต้นครับ เวลาแนะนำตัวเราแนะนำกันยังไงครับ
ครับการแนะนำตัวเองนะครับก็จะ พูดนะครับทักทายกันก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับแล้วก็ประเทศที่เรามานะครับว่าเรามาจากประเทศไหนตัวอย่างก็คือ รูปตัวอย่างประโยคนี้ครับ hello นะครับตามด้วยชื่อนะครับ I am นะครับแล้วก็ am from ตามด้วยชื่อประเทศนะครับเช่นเราอาจจะบอกว่า hello I'm ต้น I'm from Thailand นะครับ เด็กๆนะครับจำตัวอย่างประโยคนี้ไว้นะครับครูให้เวลา 5 วินาทีนะครับในการจดจำนะครับหรืออาจจะเอาดินสอมาจดไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอคำถามท้ายบทเรียนนะครับ ครูให้จำไว้ก่อนนะครับ
ใครจดแล้วนะครับ รอก่อนใครจดแล้ว เหลือเวลาอีก 4 วิสุดท้าย 3 2 1 หมดเวลาแล้วมาไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะครับ นักเรียน ตัวอย่างประโยคแรกนะครับ การใช้ hello นะครับ เวลานักเรียนใช้ hello นะครับ นักเรียนต้องตามด้วยชื่อตนเอง และตามด้วยประเทศนะครับ เช่นตัวอย่างนี้ เหมือนเด็กชายปอนนะครับ พูดว่า hello I'm Bon I'm from Thailand นะครับ เห็นไหมเด็กชายจะมีชื่อตัวเองตามมาเด็กชายปอนมาจากประเทศไทยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ Hello I'm Bon I'm from Thailand ลองมาดูประโยคต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปเลย
ครับตัวอย่างที่2นะครับ Hello I'm Lin I'm from China. Hello I'm Lin I'm from China ครับ
เห็นไหมครับลินเนี่ยก็ต้องตามด้วยชื่อตัวเองเลย I'm อันแรกเลยก็คือ I am เนี่ยตามด้วยชื่อตัวเองก่อน และ I am ต่อมาก็คือประเทศนั่นเองจำรูปประโยคนี้ไว้นะครับ นักเรียนเราจะได้ใช้ ในตอนต่อไปนะครับ มาดูกันต่อไป นี่แหละที่เราจะได้ใช้กันนะครับ Look at the pictures and complete each sentence นะครับ ในรูปเนี่ยจะมีด้วยกัน4คนใช่ไหมครับคุณต้น
ใช่ครับ
คนแรกชื่ออะไรครับคุณต้น
คนแรกโนบิตะ
โนบิตะเนี่ยมาจากประเทศอะไรเอ่ยธงแดงๆJapan นั่นเองนะครับ ต่อมาที่2ปาโก้จากประเทศอะไรครับคุณต้น
ประเทศสเปนนะครับสเปน
สเปนนั่นเองนะครับ ต่อมาเด็กชายผิงนั่นเองนะครับ มาจากประเทศอะไรครับคุณต้น
China นะครับ
และรูปสุดท้ายเป็นเด็กผู้หญิงชื่อเจนมาจากประเทศอะไรครับเนี่ย
United Kingdom
United Kingdom นะครับ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียน ใช้รูปประโยคที่นักเรียนจดไว้เมื่อกี้นี้ ในการเอามาตอบคำถาม 4 ข้อนี้ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนด้วยกันนะครับ 2 นาทีในการตอบ 4 ข้อนี้ และเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ อ้าว เริ่มครับ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อกหมดไปแล้ว 30 วินาทีนะครับ เหลืออีก 1 นาที 30 วินาที เร็วๆครับ เร็วๆคุณต้นครับ เหลือเวลาอีกกี่นาทีเนี่ย
โอ้โห ผ่านไป1นาทีแล้วนะครับ
1 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ไวมากเลยนะครับ ได้กันหรือยังเอ่ย เสร็จกันหรือยัง ใครยังไม่เสร็จรีบทำเลยนะครับเหลือกี่วินาทีครับครูต้น
30 วินาทีสุดท้ายนะครับ
30 วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เร็วๆเลย เร็วๆเลย ใกล้หมดเวลาแล้ว
10 วิสุดท้ายครับ
10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ ใครเสร็จแล้วนับถอยหลังด้วยกันเลยเนี่ย นับถอยหลังรอเพื่อนเลย
หมดเวลาครับหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วครับ ใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จบ้างนะใครเสร็จบ้างนะส่วนคนที่ไม่เสร็จวางดินสอวางปากกาลงเลย ทีนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ เฉลยดูซิใครถูกบ้าง อันแรกเลยนะครับ ข้อที่1เด็กชายโนบิตะเนี่ยมาจากญี่ปุ่นดังนั้นเราก็ใช้ประโยคว่า Hello I'm Nobita I'm from Japan
ข้อที่2นะครับ Paco Paco นะครับ Hello I'm from Paco I'm from Spain
จากปาโก้มาจากสเปนนะครับต่อมาข้อที่3นะครับ เด็กชายผิงนะครับ ใช้รูปประโยคดังนี้ Hello I'm Ping I'm from China
ส่วนข้อ4นะครับ ข้อสุดท้าย Hello I'm Jane I'm from United Kingdom นะครับ
ใครถูกทั้งหมดนี่ตบมือนะครับถือว่าเก่งมาก แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับนักเรียนใครที่ไม่ถูกเลยก็ไม่ต้องร้องไห้หรือเสียใจไปเพราะว่าเรายังมีเวลาฝึกอีก นักเรียนก็ลองกลับไปทบทวนนะครับ จากในหนังสือของตัวเองก็ได้หรือ นักเรียนจะ search เพื่อฟังเสียงจากใน Google Dictionary หรือ โปรแกรม Translate ต่างๆนะครับมาดูต่อมาเรามาทบทวนกันดีกว่านะครับ6ประเทศที่เราได้เรียนไปมีอะไรบ้างนะครับครูต้น
ครับ6ประเทศนะครับ ไปดูประเทศแรกกันก่อนนะครับ ประเทศแรกนะครับ ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ ประเทศไทยเนี่ยออกเสียงว่า Thailand นะครับ ส่วนประเทศที่2นะครับ ประเทศจีนเนี่ยออกเสียงว่า China นะครับ ส่วนประเทศที่3นะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ออกเสียงว่า Japan นะครับ
ส่วนประเทศที่4นะครับ หรือประเทศอินเดียนะครับออกเสียงว่าอินเดีย และประเทศต่อมา ประเทศอังกฤษนะครับออกเสียงว่า United Kingdom และสุดท้ายประเทศสเปนนะครับออกเสียงว่า Spain นักเรียนก็ตามที่บอกนะครับนักเรียนสามารถไปทบทวนไม่ว่าจะในหนังสือเรียน Google หรือแอปต่างๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Dictionary นะครับนักเรียนก็สามารถไป search หรือฟังเสียงจากในโปรแกรม Translate ต่างๆหรือโปรแกรมแปลภาษาต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้อง รอวันเปิดเรียนนะครับนักเรียนสามารถศึกษาได้ตนเองเลย นะครับ วันนี้ก็เราทั้งสองคนนะครับทั้งครูต้นและครูแชมป์ก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับนักเรียนเวลาของเราหมดแล้วนะครับ ครูก็ขอลาให้นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ